คุณผู้ชมคะครูอินดี้พาลุยวันนี้นะคะ ลุยทุกทุ่ง ลุยทุกที่ ลุยทุกสวนมาลุยกันที่ NT Farm ค่ะ อยู่ที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้นะคะ คุณสุรชัยสารโสภา สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมสนใจที่จะมาเลือกงานด้านการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องของปลาสวยงาม โดยเฉพาะปลาทองค่ะ
คือจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากเราเราเราชอบก่อนนะครับเริ่มเริ่มจากความชอบความชอบที่เกิดขึ้นจากอ่าคือครั้งหนึ่งเนี่ยต้องผมเคยเป็นเชฟ นะครับเคยเป็นเชฟได้ได้แชมป์ประเทศไทยก็คืองานแมคโครก้าครั้งที่หนึ่งที่เมืองทองแล้วได้มีโอกาสไปเอ่อไปเป็นเชฟประจำร้านอาหารที่กรุงปักกิ่ง
อืม ค่ะ โอ้ โอ้
แล้วแล้วมีมีล่ามก็จะมีล่ามเป็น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 คนจีน
ค่ะ
ให้ให้แล้วระหว่างนั้นเขาก็พาเราไปดูเอ่อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อ พระราชวังกู้กงกำแพงต่างๆ แต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งอะหลังจากที่ผมได้ไปเที่ยวตลาดรัสเซียมันจะมีของขายต่างๆเกี่ยวกับพวกแบรนด์เนมที่มันก๊อปปี้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะพาไปดูเอ่อมันเป็นวัดวัดหนึ่ง
อืม
วัดวัดหนึ่งที่ที่เอ่อชานเมืองแถวกรุงปักกิ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วผมเห็นปลาทองนะเออผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะประเทศจีนเขาเลี้ยงปลาทองกันแบบนี้เหรอถามถามล่ามเอ่อคราวเนี้ย เขาล่ามก็เลยเป็นเพื่อนกันก็คืออายุไล่เลี่ยกันเลยสมัยนั้นแบบประมาณแบบยี่สิบต้นๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาถามว่าครับ มามามาถามมาถามว่าเอ้ยถ้านายสนใจเดี๋ยวเราไปหาดูกันไหมมันจะมีภาพวาดปลาทองต่างๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในในกำแพงในต่างๆก็เริ่มสนใจแล้วก็เริ่มหันมาดูที่บ้านเราว่าเอ้ยบ้านแล้วบ้านเราเลี้ยงปลาทองไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม โอ้ ค่ะ
ก็ กลับมาจากกลับมาจากจีนก็ได้มีโอกาสได้ว่าเอ้ยปลาทองเขาเลี้ยงกันแถวบ้านโป่งแถวนครปฐมอะไรก็เลยขับรถเล่นกันหาขี่เหมือนเที่ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ได้มาเจอชาวบ้านเลี้ยงกันก็คือเจอลุงวิทย์ก็คือเอกวัฒน์นันทกุลฟาร์มนั่นแหละครับที่เราจะกันฟาร์มลุงวิทย์นะฮะก็จะเริ่มคุยกับลุงวิทย์ลุงวิทย์ก็ให้ความรู้มากมายสนุกแล้วก็ บวกกับต้นทุนเดิมของเราที่เราเลี้ยงปลาอยู่แล้วเราก็เอาความรู้จากสิ่งที่เรามีพื้นฐานทฤษฎีที่เราค้นคว้านี่ผมเอาเรื่องของ ชีววิทยามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยไปศึกษาหาความรู้จาก
ค่ะ
ทุกแหล่งข้อมูลที่เราหาได้ในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มาเริ่มรู้ว่ามันพัฒนามายังไงแล้วก็มันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆเพราะพอเราเริ่มพอเราเริ่มทำในในในเชิงทฤษฎีขึ้นมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราตั้งใจจริงๆนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเลี้ยงมาจน
ค่ะ อืม เป็นฟาร์มเลย
จนจน จนเป็นเป็น commune หนึ่งดีกว่าครับเป็นสังคมหนึ่งเล็กๆก่อนก่อนที่จะเป็นฟาร์มส่วนฟาร์มเนี่ยมันเกิดจากเขาเรียกเราเองเป็นฟาร์ม
ค่ะ อ่า ค่ะ
เออประมาณนี้ครับเราไม่ได้ตั้งชื่อฟาร์มชื่ออะไรเพราะว่าอย่าง เอ็น ที เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเพื่อนก็คือนิก
อ๋อ
ชื่อมาใช่ครับ
นิก
นิกกับทีก็คือตั๊กก็คือชื่อผมนิกนิกกับตั๊ก
อ๋อ นิกกับตั๊กก็เลยเป็นเอ็น
ครับนะ
ที Farm
อ่าใช่ครับก็จะเป็นอย่างนั้นก็เลยคราวนี้ก็เราก็เลี้ยงมันเรื่อยๆนะครับแล้วก็กับน้าน้าผมที่ปัจจุบันก็คือน้าเด่น
ค่ะ อืม
ที่เลี้ยงด้วยกันอยู่เนี่ยก็คือเอ่อก็เป็นเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันแหละครับทำงานร่วมกันมาจนเป็นจนเป็นพี่น้องกันเป็นเป็นเป็นใครเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม ค่ะ เป็นครอบครัวเดียวกันเลยอืม
เราก็มีความชอบคล้ายๆกัน
ค่ะ
เหมือนกันมันก็เลยทำให้ ดี เอ็น เอ ตรงเนี้ย
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้แล้วก็เราก็พร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะถามว่าอุปสรรคมันคืออะไรอะครับถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าสำหรับคนเลี้ยงหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่าอุปสรรคมันคือถ้าคุณคิดว่ามันมันมันขายไม่ได้อะนั่นแหละมันจะเป็นอุปสรรคให้คุณ
อุปสรรคข้อแรกเลยข้อใหญ่ด้วย
ข้อแรกเลย อ่าเพราะฉะนั้นแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคของเราไหมไม่เพราะเราไม่ได้คิดว่าจะเราจะขายมันให้ได้เนอะไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วคุณจะเอาถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณไม่มี คุณคุณจะหาเงินจากไหนคุณจะหล่อเลี้ยงตัวเองไปยังไงอะไรเงี้ยที่มันจะมีคนสงสัยถามเยอะผมก็จะบอกว่าคือมันก็ไม่ต่างอะไรจากเรา เหมือนคุณเลี้ยงนกคุณเลี้ยงหมาคุณไม่ได้ทำธุรกิจคุณมีความสุขไหมล่ะอะไรประมาณนี้ครับนึกไหม
อืม
เหมือนบางคุณคุณเลี้ยงหมาสี่ห้าตัวคุณเลี้ยงนกแบบเป็นสิบสิบตัว
ค่ะ
คุณก็ยังไม่เคยที่จะคิดว่ามันนี่คือการค้าคุณยังมีความสุขกับมันเราก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วเราก็ทำอาชีพอื่นมาไหนครับ
มีความสุขกับมันควบคู่กับอาชีพอื่นด้วย
ได้มีความสุขกับมันก่อน เพื่อช่วยอื่นด้วยครับมาไหนครับ
ค่ะ เทคนิคที่นี่ค่ะ เทคนิคของ เอ็น ที Farm ในทางของเราเนี่ยเลี้ยงปลาทอง มีเทคนิคยังไงบ้าง
คือเทคนิคผมเอาแบบแบบเอาแบบตีความแบบง่ายๆคนเข้าใจง่ายเลยคือหนึ่งพื้นที่
ค่ะ พื้นที่
อ่าปลาทองเนี่ยต้องมีพื้นที่เลยเพราะคุณมีคุณมีพื้นที่คุณเลี้ยงแบบไม่หนาแน่นปลาคุณจะโตไว
อืม ค่ะ
ไม่แค่โตไวอย่างเดียวจะสมบูรณ์ทุกอย่างมันจะมาพร้อมๆกันเหมือนคนสุขภาพจิตดีอะร่างกายมันก็จะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาก็จะผ่องใสทุกอย่างมันก็จะดีหมดถูกไหมครับสองก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำก็คือสภาพแวดล้อมก็คือคุณภาพน้ำเนี่ยคือน้ำเนี่ยต้องมี ต้องมีคุณภาพที่ดีไม่มีการสะสมแอมโมเนียไนเตรตไม่มีการสะสมแบคทีเรียเมือกปลาในปลามันว่ายตลอดเวลาโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงแบบระบบ ระบบน้ำวนก็คือมีกรองมีอะไรเนี่ยคือเมือกปลาขับตลอดเวลาไอ้พวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำเนี่ยคุณภาพแย่คุณภาพแย่ลงนะฮะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งพื้นที่คุณภาพน้ำดี
นะ
ส่วนอาหารเนี่ยผมให้เป็นปัจจัยที่สาม
ค่ะ
เพราะว่าคือถ้าพื้นที่ไม่ดี คุณภาพน้ำไม่ดีอาหารคุณดีแค่ไหนปลาคุณไม่มีทางที่จะโตได้ ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
อันนั้นคือพื้นที่คุณต้องดีต้องกว้าง
ค่ะ
แล้วก็สองก็คุณภาพน้ำต้องดีแล้วก็อาหารของคุณเนี่ย
คุณภาพน้ำ
ถ้ายิ่งดีมันก็จะทำให้สามอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบไปด้วยกันได้และถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนคนเลี้ยงในตู้ซื้ออาหารอย่างแพงๆอย่างดีมาไม่มีประโยชน์ครับ
ไปด้วยกันได้อืม ค่ะ
ครับเพราะนะฮะเพราะนั้นคือเทคนิคก็คือว่าพื้นที่สำคัญสุด
สำคัญที่สุด
นะครับไปทดลองดูประมาณนี้ครับครับ
ค่ะ อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะในช่วงท้ายของรายการวันนี้
ก็สำหรับคนที่สนใจที่เลี้ยงปลาทองนะครับไม่ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเล่นหรือว่าเลี้ยงเพื่อฮวงจุ้ยเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินต่างๆฮะ สุดท้ายแล้วความรู้ก็ต้องจำเป็นนะครับจำเป็นก็คือว่าถ้าเราเข้าใจมันเข้าใจเรื่องของการอยู่เป็นอยู่ของมันการกินของมันหรือว่าสภาพแวดล้อมที่มันต้องการเนี่ยมันจะทำให้เราเลี้ยงปลาสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะทำเป็นประกอบอาชีพก็จริงๆแล้วควรจะ ศึกษาแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ทดลองแล้วก็รู้จัก รอแล้วก็ทำให้ตัวเองสนุกอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันจะทำให้งานของเราออกมาได้ดีประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอ้วันนี้ขอบคุณนะคะคุณสุรชัยสันโสภาค่ะเจ้าของฟาร์ม
ครับ ครับ
เอ็น ที ฟาร์มปลาทองที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปลุยกันต่อที่ไหนติดตามกันให้ได้ค่ะตอนนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี